ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่วงการยานยนต์ต้องสั่นสะเทือน เพราะการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของ Chevrolet กับโฉมใหม่ที่หล่อราวกับหลุดมาจากอนาคต ดีไซน์ของรถคันนี้ไม่ใช่แค่สวย แต่เป็นความลงตัวของนวัตกรรมและจินตนาการที่หลอมรวมกันอย่างมีเอกลักษณ์ ด้านหน้ารถถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและดุดัน เส้นไฟหน้าแบบเลดพาดยาวให้ความรู้สึกกล้ำยุคกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Chevrolet เด่นชัดกลางลายตารางสีดำด้านเพิ่มความเท่แบบทันสมัยตัวถังสีแดง Burgundy แวววาวโดดเด่นสะดุดตาบ่งบอกถึงความพรีเมียมและความแรงที่ซ่อนอยู่ภายใน มุมมองด้านข้างของรถแสดงให้เห็นถึงเส้นสายที่คมชัดและเฉียบคม ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อให้รับกับซุ้มล้อที่เน้นกล้ามเนื้อ เพิ่มความสปอร์ตและความพร้อมลุยในทุกเส้นทาง แม้แต่มือจับประตูยังถูกออกแบบให้แนบสนิทกับตัวรถเพื่อรักษาความลื่นไหลของอากาศและรูปลักษณ์สุดล้ำ ด้านท้ายรถยังคงรักษาความโดดเด่นไว้อย่างครบถ้วน ด้วยไฟท้ายเลดดีไซน์บางเฉียบพาดยาวทั้งสองฝั่ง เพิ่มความล้ำและดูแพงยิ่งขึ้นสปอยเลอร์ท้ายดูแนบเนียนและมีประสิทธิภาพ ช่วยเพิ่มแรงกดให้กับล้อหลังขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง ท่อไอเสียคู่สีดำด้านบ่งบอกถึงพละกำลังที่ซ่อนอยู่ ห้องโดยสารภายในเปรียบเสมือนห้องนักบินแห่งโลกอนาคต ด้วยการตกแต่งที่หรูหราแต่เน้นฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง พวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบ flat bottom พร้อมปุ่มควบคุมแบบสัมผัสหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ เชื่อมต่อทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นระบบนำทาง เอ ไอ ผู้ช่วยส่วนตัวหรือระบบความบันเทิงเต็มรูปแบบ เบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ เพื่อให้ความสบายทั้งในระยะใกล้และไกล พร้อมระบบปรับอุณหภูมิแบบแยกส่วนสำหรับผู้โดยสารแต่ละคน ขุมพลังของ Chevrolet รุ่นนี้ยังเป็นที่น่าจับตามองแม้จะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่กระแสข่าวภายในวงการยานยนต์ระบุว่าอาจเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบ หรือแม้กระทั่งเวอร์ชั่นไฟฟ้าล้วน ที่สามารถให้แรงม้าได้มากกว่า ห้าร้อย แรงม้าพร้อมอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ในเวลาต่ำกว่า สาม วินาที ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขระดับเดียวกับรถซูเปอร์คาร์ที่มีราคาสูงกว่าหลายเท่า ระบบช่วงล่างแบบ Adaptive ช่วยปรับระดับความนุ่มนวลหรือความกระชับของรถตามลักษณะการขับขี่ ทำให้ผู้ขับสามารถเลือกได้ว่าจะขับแบบสบายๆ หรือลุยโหมดสปอร์ตแบบเต็มสูบ ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกให้การตอบสนองที่แม่นยำ แม้ในสถานการณ์ที่ต้องหยุดกระทันหันที่ความเร็วสูง ความปลอดภัยยังคงเป็นหัวใจหลัก Chevrolet จัดเต็มกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดบอด ระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินและระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน เทคโนโลยีเหล่านี้ไม่เพียงแต่เพิ่มความปลอดภัย แต่ยังเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับในทุกสถานการณ์บนท้องถนน ความน่าประทับใจของรถคันนี้ไม่ได้หยุดแค่ในเชิงเทค